U team ผีที่4สี่เริ่มเรื่องมาที่ทัฟนิกบอสเนียในปี1944มีกลุ่มคนจำนวนมากถูกสังหารหมู่ซึ่งก็มีทั้งเด็กและผู้หญิงจากคำสั่งของชายผู้โหดเหี้ยมตัดมาช่วงเวลาปัจจุบันทางด้านเจสันกับทีมชีวิตครอบครัวของเขาก็ดูไม่ค่อยรับรื่นสักเท่าไหร่ตั้งแต่แยกกันอยู่กับภรรยาลูกชายของเขาก็เริ่มใช้ความรุนแรงซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทา เจสันกับภรรยาของเขาจึงถูกครูเรียกเข้าไปพบเพื่อสอบถามปัญหาที่จริงแล้วนะครับเจสันกับภรรยาของเขาถึงจะแยกกันอยู่แต่ทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่นะครับแยกกันอยู่จะ6เดือนแล้วยิ่งทาให้ทั้งคู่คิดถึงกันตัดประทางด้านเสกันบ้าง ส่วนคนนี้ก็คือคาร์เตอร์เจ้าหน้าที่อาวุโสปกติแล้วเขาไม่ได้ออกมาทํางานภาคสนามนานแล้วแต่ครั้งนี้มันมีภารกิจที่สําคัญคาร์เตอร์จึงได้ไมาหาแมนดี้เพื่อให้มาช่วยเขาทําภารกิจนี้ซึ่งภารกิจของคาร์เตอร์ก็คือตามจับบาล,ลิกชายผู้ค่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งคาร์เตอร์ตามเรื่องนี้มานานแล้วเพิ่งได้รับไฟเขียวให้ตามจับ เมื่อคาร์เตอร์ทำงานร่วมกับแมนดีทีมของเจสันจึงถูกเรียกให้มาทำภารกิจนี้คาร์เตอร์ได้บอกว่าจากแหล่งข่าวบาลิกเป็นนายหน้าขายอาวุธให้กับกลุ่มตาดิบันซึ่งอาวุธพวกนั้นพึงถูกนำมาฆ่านาวิกตายไปสีนายเมื่ออาทิตย์ก่อนและจากข้อมูลบาลิกจะถึงที่ออสโตเนียในอีก72ชั่วโมงเพื่อดูการซื้อขายในครั้งหน้า ภารกิจของเจสันกับทีมก็คือไปตามจับบาลิกมาให้ได้โดยให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุดซึ่งทีแรกเจสันก็งงว่าทําไมไม่ให้หน่วยงานท้องถิ่นไปตามจับเพราะเอสโตเนียก็อยู่ในเอียน่าจะขอความร่วมมือได้ง่ายแต่จากข้อมูลเอสโตเนียอาจจะไม่ส่งตัวบาลิกมาให้เพราะความละเอียดอ่อนทางการทูตยังไงสหรัฐก,ก็ต้องจับตัวบาลิกให้ได้เองเพราะบาลิกได้ฆ่าชาวบอสเนียไปกว่าพันชีวิต เป็นทั้งพ่อค้าอาวุธและอาชญากรสงครามแผนในการเข้าไปจับตัวบาลิกก็คือทํำยังไงก็ได้ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินส่วนบุคคลให้น้อยที่สุดพวกเขาจึงไม่สามารถบุกไปจับบาลิกที่โรงแรมได้ที่ที่พอจะเป็นไปได้ก็คือตรงท่าเรือซึ่งบาลิกจะทําการติดต่อซื้อขายที่นั่นแต่เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ต้องเข้าไปปฏิบัติการในชาติพันธมิตรนาโตเจสันกับทีมจึงถูกห้ามใช้อาวุธหนักในพื้นที่เจสัน จึงมีแผนในการใช้รถประทาารถนั่นก็คือการเข้าไปจับตัวบาริคขณะเดินทางและเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีเจสันกับทีมจึงได้มีการซ้อมในการเข้าไปจับตัวบาริกที่ท่าเรือซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างจะโอเคพวกเขาใช้เวลาแค่20วินาทีเท่านั้นที่จะจับตัวบาริ หลังจากที่วางแผนทุกอย่างเรียบร้อยเจสันกับทีมก็ได้ออกเดินทางไปที่ทอรินออสโตเนียพวกเขาเดินเริ่มทำงานทันทีโดยการสะกดรอยตามบาลิกเพื่อประเมินสถานาการณ์ส่วนเรก็เป็นคนนำ GPS ปติดที่รถของบาลิกเพื่อใช้ติดตามแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนเพราะเจสันได้ไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่พวกเขารู้จักดีเจสันได้สั่งให้ยกเลิกภารกิจทันทีตอนนี้พวกเขาถูกจับได้แล้ว และชายคนที่เจสันเจอก็คือยาคูโควาลชาวโปรแลนด์เจสันกับเรเคยร่วมปฏิบัติการกักบเขาที่อัฟกา,านิสถานโควาลเป็นหน่วยรบพิเศษของโปรแลนด์กว่า13ปีดูเหมือนว่าวาลกจะเอาเกรดบริการของเขาซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะตอนนี้โควาลคงเตรียมรับมือเอาไว้หมดแล้วการติดต่อซื้อขายอาวุธก็คงถูกเลื่อนออกไป แต่ทางด้านคาเตอร์จะดูเป็นกังวลมากกว่าคนอื่นๆเขาต้องการที่จะจับบาหิีให้ได้ถึงแม้จะต้องบุกไปที่โรงแรมเลยก็ตามโดยแมนดีที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้เข้ามาเตือนและบอกกับคาเตอร์ว่า แผนทุกอย่างมันต้องรอบครอบกว่าน,นี้หน้าที่ของพวกเขาก็คือต้องรักษาทีมที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้ตายเธอรู้ว่าคาร์เตอร์ตามบาลีกมาตั้งแต่2001ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้มากแล้วควรคิดให้ดีกว่านี้ยิ่งเ็นดีเธอได้เห็นท่าทีของคาร์เตอร์ก็ยิ่งทําให้เธอสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคาเตอร์กันแน่ เจสันได้ติดต่อกับโควเวลและนัดเจอกันเพื่อกล่อมให้โควเวลส่งตัวบอลิกมาให้กับพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าโควาเวลจะไม่เอาด้วยเขาเลือกเส้นทางนี้แล้วยังไงก็ต้องไปให้สุดเมื่อโคว์เวลไม่เอาด้วยเจสันจึงได้บอกกับทุกคนว่ารีบจองตั๋วเครื่องบินให้พวกเขาเลยดีกว่า ตัดมาทางด้สเปนเซอร์เขาก็ได้พาสเตลล่ามาเจอกับพ่อของเขาเพราะสเตลล่าอยากจะมาเจอคนดังที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับหนยซิลและพ่อของสเปนเซอร์ก็ดูเหมือนจะชอบสเตลล่าด้วยแต่พอแนะนําตัวกันเสร็จสเปนเซอร์ Spencer ก็ได้ชวนสเตลล่ากลับพ่อเขาเองก็ไม่ค่อยมีอะไรคุยกับพ่อของเขามากนัก ตัดมาทางด้านเจสังกับทีมพวกเขาก็ได้จองตัวเครื่องบินกลับกันจริงๆและทุกการเคลื่อนไหวลูกน้องของโควาว์ก็คอยตามดูอยู่ตลอดเมื่อเห็นว่าเจาสังกับพวกขึ้นเครื่องบินและบินออกจากสนามบินเรียบร้อยเขากได้โทรรายงานกับลูกพี่ของเขาทันทีแต่เจสันกับทีมก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องกันจริงๆนะครับพวกเขาได้ติดสินบนคนขับรถบรรทุกสัมภาระและแอบซ่อนตัวอยู่ในนั้นทุกอย่างเป็นไปตามแผนเพื่อหลอกว่าพวกเขาเลิกติดตามตัวบลอลลิกแล้ว หลังจากหลอกคนของบาลิกได้บาลิกก็ได้กำหนดเวลาในการนัดซื้อขายอาวุธกันต่อทันทีส่วนทางด้านเจสันกับทีมก็ได้มาวางแผนเพื่อจะจับบาลิกต่อเนื่องจากบาลิกระมัดระวังตัวมากขึ้นเขาจึงได้เปลี่ยนจุดนัดพบเป็นสถานที่ที่มีคนพุดพลานเพื่อใช้คนเป็นโล่ป้องกันให้กับเขาถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเจสัน จึงต้องกลับไปใช้แผนเดิมนั่นก็คือรถชนรถดักจับตัวบาริกระหว่างทางที่ไปจุดนัดพบถึงจะเป็นคนละจุดกับที่พวกเขาเคยซ้อมเอาไว้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเจสันได้ให้เดวิดเป็นคนจัดก,การเรื่องการหารถให้เขาพวกเขาเมื่อวางแผนก็ได้เรียบร้อยเจสันกับทีมก็เริ่มทําตามแผนโดยให้คนหนึ่งชาร์รถเพื่อปิดเส้นทางเพื่อทวงเวลา,าไว้ท,ทําทีเป็นปิดเส้นทางเพื่อซับถนนเมื่อบาริกมาถึงตาแหน่ง ซันนี่ที่เป็นคนขับรถบรรทุกพาทุกคนมาก็ได้ขับพุ่งชนรถของบาลิกทันทีหลังจากนั้นทุกคนก็นลงมาจากรถจัดการกับบริการของบาลิกแต่หลังจากที่จัดการได้ทั้งหมดบาลิกก็โควว์ดันไม่อยู่ในรถทั้งสองหนีไปได้และวิ่งเข้าไปในตึก เจสันเรนและซันนี่เล้รีบวิ่งตามไปจับจนในที่สุดบาลิกกับโคเวลก็หนีไปไหนไม่พ้นเจสันให้โคว์ตัดสินใจใหม่ว่าจะเอาอยัางไงซึ่งในที่สุดโควก็จําเป็นต้องยอมมอบตัวของบาลิกให้กับเจสันโดยที่เจสันก็ยอมปล่อยโคเววไปโดยไม่ได้จับกลุมภารกิจสําเร็จลุล่วง ส่วนทางด้านแมนดี้หลังจากจบภารกิจเธอก็ได้มาเคลียร์กับคา์เตอร์เพราะเธอรู้ว่าข้อมูลที่คา์เตอร์ให้มามันไม่ใช่เรื่องจริงบาลิกไม่ได้ขายอาวุธให้กับกลุ่มตาลิบันเลยด้วยซ้ำคา์เตอร์ก็ได้บอกนะครับว่ามันไม่สําคัญหรอกจับบาลิกได้โลกก็ปลอดภัยขึ้นที่คา์เตอร์สร้างหลักฐานขึ้นมาเองก็เพื่อให้เบื้องบนอน,อนอนุมัติตามจับบาลกเพราะท่ามีข้อมูลไม่มากพอให้ตามเบื้องบนก็คงไม่อนุมัติให้พวกชั้นหนึ่งออกไปทําภารกิจนั่นก็คือทีมซิลและถ้าภารกิจ ้ม่ได้มือดีที่สุดบาหลีก็คงรอดไปได้อีกครั้งภารกิจในครั้งนี้ม่ได้มีการสูญเสียอะไรแมนดี้เธอจึงไม่ได้เอาข้อมูลนี้ไปบอกกับใครส่วนทางด้านสเปนเซอร์เขาก็ได้มีโอกาสแวะมาหาพ่อของเขาอีกครั้งที่เขาไม่ค่อยอลงรอยกับพ่อก็เป็นเพราะเขาถูกทิ้งไปตั้งแต่เด็กและที่สเปนเซอร์อยากเข้ามาเป็นหน่วยซิลก็เพราะว่าเขาอยากจะทําให้พ่อของเขาเห็นว่าหน้าที่กับครอบครัวมันไปได้วยกันได้ตัดมาทางด้านเจสัน หลังจากที่เขาคิดอยู่นานเรื่องของเนทว่าจะบอกภรรยาของเขาว่ายังไงดีเรื่องที่เขาไปเจอผู้หญิงตามตำแหน่ง GPS ที่เนทเคยไปแต่เจสันก็อยากจะจบเรื่องนี้และอยากจะให้ทุกอย่างตายไปกับเนทมอลลี่ภรรยาของเนทก็จะได้ไม่ต้องคิดมากเขาจึงได้โทรบ,บอกภรรยาของเขาว่าเรื่องนี้มันตาอะไรไม่ได้แล้วแต่ระหว่างที่เก็บของขึ้นรถเขาก็ได้หยิบของรูปขึ้นมาดูและมันก็มีรูปหนึ่งเป็นรูปที่เนทได้ถ่ายตอนไปทำภารกิจที่อัฟกา,านิสถาน และในรูมันก็มีผู้หญิงคนที่เจสันเพิ่งไปเจอมา